สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
The Sixth Sense Talk นะฮะ Talk ข้างกอง ยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณ Hello Solar นะที่ทำให้เรามีคลิปดีๆ
ครับผม
แบบนี้นะ คิดจะติดโซลาร์เซลล์คิดถึง Hello Solar นะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเปรต
ครับผม
เปรรถ
ไปรถไปรถ
เปรต ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเปรต
ใช่เพราะเป็นเพื่อนสนิทกับพี่เจมาเป็นเวลานานนะ
เป็นเป็นผู้ที่ได้ยินเสียงเปรตตั้งแต่เมื่อ แปดเก้า ปีที่แล้วตั้งแต่ทำรายการใหม่
อ๋อเทปนั้น
เลิศมาก
ๆ แล้ววันนี้คือก็เลยมาคิดกันว่า เอ้ยฟรีบอกว่าเราต้องมาต้องรู้จักอะไรนะจักรวาลของเปรต
จักรวาลเปรตเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เวลาบางทีเราไปถ่ายในบ้าน
คล้ายๆจักรวาลมาเวล
อ่าอ่า
เนี่ย แล้วพี่ออฟอะชอบเห็นวิญญาณ
อ่า
ชอบเห็นวิญญาณที่ไม่ได้ตัวสูงแต่พี่ออฟบอกว่าเป็นเปรต
อ่า เออ ก็เลยทำให้ทุกคน
อืม
อ้าว แล้วเปรตไม่ได้เป็นตัวสูง
อืมอืมอืม
แก้มต่อปากจูพุงโลก้นป่องเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เราเราจะเข้าใจว่าเปรตเป็นลักษณะนั้น
อ๋อ
อ่าฮะ
ทีนี้เราเลยจะมาให้พี่ออฟพี่เต้เปิดจักรวาลหน่อยว่าเปรตเนี่ยมีแบบไหนบ้าง
เออ
อืม
จักรวาลของเปรตเดี๋ยวผมบอกก่อนเล่าให้ฟังก่อนนะ เหตุการณ์ตอนน่าจะ The Sixth Sense คนเห็นผีในเทปที่หก
ใช่ครับ
ผมจำไม่ได้นะหกหรือแปดนี่แหละ
ไป
ซึ่ง
เทปนี้ดู
คุณออฟไป
เข้าไป
แล้วภาพที่ผมเห็นคือ อยู่ๆเนี่ยออฟหันมาถามผมว่า พี่เจรู้จักเปรตไหม เท่านั้นแหละเสียงวีด
ใช่เสียงวี
มันวีดเหมือนอุปกรณ์
อ่าแบบตี
อุปกรณ์
อุปกรณ์มัน
มัน
อิเล็กทรอนิกส์มัน
จี่เงี้ยเหรอ
ใช่มันเหมือนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
จี่ป่ะ อ่า
มันดังเบาๆแต่มันยาว
อ่า ซึ่งเรามาเรามีการฟัง เอ้ย มันเสียง wireless แน่นอน
ใช่
อืม
มันมีปัญหาที่ wireless ฟังไปฟังมาเฮ้ยไม่ใช่ว่ะเพราะ
ไม่ใช่ครับ
แล้ว
มันได้ยินข้างนอก
เพราะว่าผมดูรายการอยู่ได้ยินเลย
อืมออกมาเลยนะ
ออกมาเลย
ตอนนั้นผมว่าเปิดประสบการณ์มาก เพราะว่าไม่มีใครพูดถึงเรื่องเสียงแบบนี้กันอยู่
ไม่เคยเจอ ใช่ ใช่
คราวนี้มาพูดถึงจักรวาลของเปรตก่อน จักรวาลของเปรต เปรตเป็นผีป่ะ
ต้องบอกว่าผีคือเปรต
ผีคือเปรต
เขาถึงเรียกผีเปรตไง
จะ
เออ เขาถึงเรียกผีเปรต
ผีผีก็คือเปรตไม่ใช่เปรตคือผีเขาเรียกว่าอบายภูมิสี่
อ่ะ สัตว์นรกไหม
ไม่ใช่
อ่า
มีเปรตสัตว์นรกอสุรกายและเดรัจฉาน
อ่ะ
อืม
มนุษย์
มนุษย์แล้วมา
ลงมา
มาเป็นมาเป็นเปรต
เปรตแล้วก็
และเดรัจฉาน
เดรัจฉาน
อสูร
อสูร
แล้วก็สัตว์นรกเลย
นั่นแปลว่าคนก็พร้อมที่จะเป็นเปรตง่ายมาก
ง่ายมากถ้าบางทีหลุดจากเปรตลงเดรัจฉานอันนี้หนักเลย
อ่า อ่า
อืม
เอาแบบว่าไม่ต้องมาด่ากันว่าไอ้เปรตไอ้เปรตนะ เอาแบบเรื่องจริงอ่ะคือทำไงถึงจะเป็นเปรต
อยากเป็นเหรอคะ
โนไม่ได้อยากเป็นแต่เราต้องทำอะไรเราพลาด
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
อะไรเราถึงต้องเป็นเปรต
แค่ตายไปก็เป็นแหละครับภพชาติที่สองของมนุษย์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เปรต
ฟิล์มตายไปเป็นเปรต
เป็น
อาจารย์เต้ตายไปเป็นเปรต
เป็น
ผมตายไปเป็นเปรต
เป็น
ถ้าสมมติก่อนตายผมนึกถึงเทวดา
อ่ะรอด
อ่านึกสิ่งอื่น
อ่ะอ้าวแล้วเราจะมานึกถึงเปรตทำไมอ่ะ
รอด ตราบใดถ้าเราภพชาติที่สองอ่ะ
อืม
ไม่ได้มี เขาเรียกว่าสติสัมปชัญญะพอ
คือไม่มีการฝึก
อ่า
ระลึก
จิตแหละที่
อ่
อ่า
เขาบอกอ่ะ
า
อ่าฮะ
อืมเพราะว่าถ้าก่อนตายแล้วระลึกถึงสิ่งดีๆที่เคยทำมาเช่นบุญทานหรืออะไรที่เราเคยทำมาได้อ่ะ
อืม ครับ
มันก็ขึ้นข้างบน
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่จิตสุดท้ายมันคิดถึงว่าตายหาแล้วบ้านกูจะอยู่กันยังไงเรียบร้อย
อ่า
เหมือนเวลาเราถ่ายรายการอย่างเงี้ย
ได้เป็นเปรตเลย
เออ
มันเป็นเหมือนที่เราไป
อืม
อ๋อ
ถ่ายถ่ายอุ้ย หน้าเหมือนคุณแม่อ๋อใช่ค่ะคุณแม่ค่ะนู่นนี่นั่นนั่นแหละแม่คุณ
อืม
นั่นแหละเรียบร้อย
เป็นเปรตอยู่
อุ้ย
อ๋อถ้างั้นแสดงว่าที่พี่ออฟเจอตามบ้านที่ว่าเหมือนพวกวิญญาณที่มีห่วง
จริง อ่านั่นแหละ
แล้วไม่ไปไหน
อัน
อืม
อืม
แล้วพี่ออฟบอกว่าเป็นเปรตคือ
นั้นล่ะ
อืม
ในลักษณะนี้
ใช่ถูก
ใช่
คือยังมีห่วงติดอยู่ใน
ต้อง
คือเขามี
ใจก่อนตายเนี่ยคิดถึง
มีหลายชื่อเรียกมีเปรตสัมภเวสีผี
อ่า ครับ
อืม
อืม
อ่าเขามีหลายชื่อเรียก
เราเราควรยินดีไหมที่แบบว่า เวลาเราไปตามบ้านคน แล้วเจ้าของบ้านอ๋อแม่คุณแม่ยังอยู่เหรอ
ถ้าใครพูดว่าเฮ้ยนี่คุณแม่ยังอยู่ที่บ้านเลยนะคะ
หรือแบบอุ๊ย
รีบไปทำบุญค่ะคือมันติดไง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ นี่คุณพูดไปนี่จริงไหมเนี่ย
เอาจริงๆมันเป็นเรื่องจริง
จริง
มันเรียกคำนี้ได้เลยนะ
ใช
ใช่
่
อุ้ย
นี่งั้นแสดงว่าหลายๆเคสที่เราไปเจอแล้วยังมีบุคคลที่บ้านที่เสียชีวิตแล้วยังอยู่เนี่ย
นั่นแหละค่ะ
อ่า
นั่นแหละเปรต
นั่นก็คือเปรถนั่นเอง
เปรตแปลว่าผู้ไม่มีความสุข
อ่า
หรือผู้ ห่างจากบุญกุศล
อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้เราเราเรียกทุกดวงวิญญาณเป็นเปรตได้เลยไหมเพราะว่า
อืม
ใช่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 
ทุกดวงวิญญาณที่อยู่ก็ไม่
แต่เรามาเรียกกันเองว่าเป็นผีเป็นสัมภเวสีสัมภ
เออเพื่อเพื่อให้มันดูดีหน่อย
ดูดีหน่อยสัมภเวสีแปลว่าผู้หาที่เกิด
อืม
อืม
แต่เปรตเนี่ยผู้ห่างไกลจากบุญกุศล
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจึงนิยมว่าถ้าสมมุติเห็นญาติพี่น้องนู่นนี่นั่นเป็นผีเปรตเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ให้ทำถวายพระไตรซะ
อืม
เพราะคติอันเนี้ยมาจากองค์พระสารีบุตร
อืมอืม
อืม
แม่ในอดีตชาติมาหาลูกโอ้ลำบากมาหลายแสนโกรธกลับเหลือเกินทำบุญให้แม่หน่อยแม่อยากได้บุญ
อืม
พระสารีบุตรก็อ่ะแล้วจะทำไงก็เลยไปถามพระโมคคัลลานะ
อืม
พระโมคคัลลานะบอกเอางี้เดี๋ยววันรุ่งขึ้นมา
อืม
ท่านเอาพระไตรมาให้เราแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวเราทำอุทิศส่วนกุศล
อืม
พอเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นพระสารีบุตรเอามาให้
อืม
ถวายพระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานะอุทิศส่วนกุศลปึ้งมาแล้วเป็นเทวดา แม่ขอบคุณมากลูกนี่จึงเป็นขนบว่าจึงถวายพระไตรให้กับบุพการีที่ล่วงลับ
อืม
จากเปรตเป็นเทวดาเลย
เป็นเทวดาเลยหลุดไปภพชาติที่สามเลย
ไม่แต่จริงต้องบอกว่าตอนนั้นอ่ะ เรื่องของเรื่องคือพระโมคคัลลานะท่านมีฤทธิ์ไง
อืม
อืม
ท่านก็แบบว่าเรียกว่าฟาสแท็กเออทำได้ไงแต่ว่ามันก็ถือคตินั้นน่ะมา
ทำได้ อืมฮึ
ใช่
เรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
อืม อืม
แล้วถ้าแล้วถ้าพิธีชิงเปรตแบบภาคใต้ล่ะ
อืม
ที่ว่าเอาของไปไหว้ไปเส้นแล้วจะทำให้มีบุญมากขึ้น
อ่ะ
เขาชิงทำไมเปรต
อ่า
คือเปรตมันชิงของไหว้
เอาจีมา
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไปชิงเป็ดกิน
ทำไม
แต่ขนมที่เขาทำอ่ะ
ครับ
ขนมลา
ขนมลาขนมอะไรก็ตามมันเป็นเส้นเล็ก
เป็นที่มาว่าเปรตเนี่ยปากจู
ปากจู่เท่ารูเข็ม
อ่าฮะในจักรวาลของเปรตมีกี่ชั้นกี่ภาคกี่ภูมิกี่ลักษณะกี่ยศกี่ตำแหน่ง
ค่ะ จริงๆถ้าว่าตามแบบตามที่มานะ
อืม
มันจะมีเป็นสองเนาะคือเปรตที่มาจากโลกมนุษย์กับเปรตจากที่มาจากนรกเรียกว่าจำแนกตาม
ครับ อืมอืมอืม
ตามชั้นที่มา
ครับ
กับจำแนกตาม อะไรนะ ภูมิเหรอคะ
ๆภูมิภพภูมิ
อืม
ตามภูมิก็ได้สาอา
สามสิบเอ็ดภพภูมิ
อืมอืม
หรือตระกูลก็ได้อีกสิบสองตระกูลคือมันแล้วแต่ใ
เปรตมีสิบสองตระกูล
อืม
ช่มันแล้วแต่ว่าเราจะจำแนกตามไหน
มี มีเวลหนึ่งที่เคยไปเจอกับออฟ
อืม
ตอนที่ไปถ่ายวัดวัดที่เขาค้อพระอาจารย์แทน
อ๋อพระอาจารย์แทน
ก็บอกพระอาจารย์ครับ
อืม
ทำไมที่นี่มีเปรตแค่ตนเดียว
อืม
สีส้ม
อืม
ผมไม่เคยเห็น
อืม
แล้ววันนั้นเห็นประมาณสี่ห้าโมง
อืม
ออฟบอกว่านี่ไงไฟลุก
อืมอืมอืม
อ๋อ
ไฟลุกติดหัว พระอาจารย์แทนก็เลยเล่าชีวประวัติเปรตตอนนั้นให้ฟัง
อืมมีจริง
มีจริงว่าอ้าวยังอยู่เหรอตาคนนี้ตืดตืดตืด
อืม
อืม
เพราะแกไปโกงที่วัดนั้น
อ
อืมื
ม
แล้วก็ตายไปก็เป็นเปรตนั้นผมก็เลยบอกเฮ้ยเปรตสิบสองตระกูลที่พระองค์ตรัสมีจริงเว้ย
อืม
มีเปรตที่หัวลุกเป็นไฟแบบโกสไรเดอร์
ใช่โค้ดไรเดอร์
อ่า
มีจริง
ในเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเปรตประเภทเปรตถูกไฟไหม้
เปรตไฟลุก
ไฟไหม้ไฟลุก
เปรตไฟไหม้
อ่า
บอกแต่งกายคล้ายพระห่มจีวรแต่มีเปลวไฟเผาไหม้ตัวเองตลอดเวลา
อืม อืม
อ่า
เนื่องจากชาติก่อนบวชเป็นพระแต่
อืม
อืม
ทำผิดพระวินัยหลายอย่าง
อืม
อืม
ทำให้ต้องมาเกิดเป็นเปรตชดใช้กรรม
อย่างอันเนี้ยเปรตปากหมู
อ่า
สุกรเปรตวัตถุเขาบอกว่าเป็นเปรตที่มีปากเหมือนหมู
อืม อืม
แต่มีร่างกายเป็นทองเปล่งประกายเพราะชาติก่อนเป็นผู้สำรวมกายแต่ไม่สำรวมวาจาเรียกว่าทำบาปด้วยปากอุ้ยเยอะเลยเยอะเลยทำบาปด้วยปาก
อืม อืม มี เยอะ หรือ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนเป็นเทวดานะแต่กลางวันเนี่ยเป็นเทวดากลางคืนเป็นเปรต
เออ อืม อืม
เวมานี่กับเปรตก็มี
เราเคยเราเคยเจอแล้วเคส
อ่าอ่า
อืม
หนึ่งที่ไวท์เฮาส์หมู่บ้านไวท์เฮาส์ที่ว่ากลางวันก็คือเสวยสุขแหละ
อืม อืมอืมอืม
อืม
เป็นที่คุณพ่อเป็นพระ
อ่าแต่พอกลางคืนปุ๊บเรียบร้อยเลย
อ่า ก็เป็นเปรต
เป็นเปรต
ก็อยู่ในภพภูมิเปรตไป
อ่าแล้วก็จะมีเปรตปากเน่า
อ่ะมี
อันนี้ผมบอกเลยใครที่
นินทา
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 อุ้ย
แต่ว่าสวยนะ
นินทาอ่า
แต่ว่าเปรตตัวนี้สวยนะ
เหรอ
เปรตปากเน่าเนี่ยเขาบอกว่ามีร่างกายสวยงามดั่งทองคำแต่ปากเหม็นและมีหนอนอยู่ในปากเนื่องจากชาติก่อนแม้เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์แต่ชอบพูดจาส่อเสียดและโกหกเปรตต่อไปนี้เป็นเปรตเศษบาป
อืม อ่า
ซึ่งมาจากสัตว์นรกที่ยังชดใช้กรรมไม่หมด
อ่าใช่ถูกต้องครับ
อ่าต้องมาชดใช้ต่อในภูมิเปรตเช่นเปรตชิ้นเนื้อที่ล่องลอยอยู่บนท้องฟ้ามีนกต่างๆลุมจิกจนร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเนื่องจากตอนเป็นมนุษย์เนี่ยมีอาชีพฆ่าวัว
อืม ใช่ ใช่
เปรตก้อนเนื้อมีชะตากรรมเดียวกับเปรตชิ้นเนื้อแต่ที่เป็นก้อนเพราะตอนเป็นมนุษย์มีอาชีพฆ่านกอุ้ย
อืมคือต้องบอกงี้ก่อนทำไมหลุดจากสัตว์นรกแล้วจึงมาเป็นเปรต
ดูดู
อืม
เพราะเลเวลความหนักของสัตว์นรกมันเยอะ
ให้ดูรูปนี้
อืม
พอคราวเนี้ยมันไปลงตรงไหนไม่ได้
อืม
จะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ได้
อืม
มันก็เลยต้องมาลงเป็นเปรตก่อน
นี่นี่นี่เปรตสิบสอง
มีเปรตสิบสองตระกูล
อ่าเนี่ยแหละ
ตระกูลอ่าเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพนี้นะอ่าเปรตสิบ
ครบ
นั่นแหละ
สองตระกูลครับ
พอมาเป็นเปรตปุ๊บคราวเนี้ย
อ่า
จะกลับมาเป็นมนุษย์พวกนี้จะน่าสงสารมาก
อืม
จะมาตั้งต้นนับหนึ่งเลย
อืม
อืม
เป็นคนทุกพลภาพยากจนเข็นใจพิการซ้ำซ้อนนู่นนี่นั่น
อุ๊ยตายแล้ว ปากแหว่งเพดานโหว่ใดๆ
และค่อยๆไต่ลำดับขึ้น
อือฮึ
โอ้โห
และข้อสำคัญคือถ้าในการ บรรลุมรรคผลนิพพาน
อืม
พวกนี้ไม่ได้
อืม
เพราะคนที่จะบรรลุมรรคผลได้ต้องเป็นติเหตุกะบุคคลหมายความว่า
แปลว่า
ต้องมีสติสัมปชัญญะครบสามสิบสอง
อืม
อวัยวะ
อวัยวะครบไม่พิกลพิการมีสติสัมปชัญญะดีนู่นนี่นั่นได้
อ่า ต้องบวชได้ละ อืม
อืม
ถึงจะบรรลุได้
อ๋อ
เนี่ยแหละอันนี้
แล้วก็ยังมีพวกกลุ่มเปรตกอบแกบมีเปรตโดนค้อนหกหมื่นลูกตกใส่หัวโอ้โห
แล้วเปรต แล้วเปรตโดนค้อนหกหมื่นลูกนี่
เออ
คือวิธีเป็นเปรตชนิดนี้นี่
คือต้องทำอะไรมา
แฟนตาซีมากเลยต้องดีดกรวดใส่หัวพระครับ
ดีด
มีมีมี
ดีดก้อนกรวดใส่
กรวด
เพราะสมัย
หัวพระ
มี
พุทธกาลมันมี
แล้วคนนี้ตกเป็นมหาเวจีนรกเลย
อืมอืม อืมอืม
ดีดลูกหินแม่นมาก
อืม
ดีดทะลุหูพระอรหันต์
อ
โอ้โหื
ม
มึงดีดยังไงก่อน
ใช่ นี่ดีดนี้เวลาดีดเขาดีดนี้
เออเออเออ เงี้ยเหรอ
หัว
ทะลุหูนี่ไม่ตายเหรอครับ
ทะลุหูตายครับพระอรหันต์ตาย
อ่า
แล้วคนนั้นตกนรกอยู่มหาเวจีนรก
เป็นเป็นเปรต
ไม่เลยลงมหาเวจีเลย
โอ้นี่ลงต่ำเลย
ลงต่ำเลย
ฟาสแท็กไปเลย
อ่าชักต่ำเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปรตเนี่ยเท่าที่ที่เราเอาคร่าวๆในประมาณหนึ่งก่อนละกันให้คุณรู้ว่าเปรตมีกี่ประเภทซึ่งไม่จำเป็นต้องตัวสูง
ฟาดเลย โอ้ไม่จำเป็นเลยครับ
อืม
ไม่จำเป็นต้องปากจู
ที่เรารู้กันนะที่ว่า
ใช่
อ่า
ตัวสูงปากจูพุงโลก้นปออะไรนะเขาเอาแต่ละลักษณะเด่นของแต่ละตระกูลมารวมกันแล้ววาดออกมาเพื่อให้เรากลัว
อือหือ และบอกเลยว่าตายไปปุ๊บคุณเป็นเปรตเลย
หรือ อ่ะใช่ถ้าไม่ไม่ไม่นึกถึงบุญกุศล
โอ้ ถ้าคุณเป็นสัมภเวสีนะหมายถึงที่คุณเรียกว่าผีเนี่ยจริงๆก็คือเรียกว่าเปรตนั่นแหละ
ใช่ เมื่อนั้น เปรต
ถ้าไม่รีบฝึกจิตตั้งแต่ตอนนี้นะ
จริงปะเนี่ย เออแต่แต่ถ้าสมมุติว่าข้อมูลเราผิด
ไม่มีผิดเลยอยู่
อ่ะเขียนมา
อยู่ในเปรตกถาวัตถุไปอ่านได้เลยวิธี
เปรตกถาวัตถุ
ใช่ไปอ่านได้เลยวิธีการเกิดเป็นเปรต
อ่าฮะวิธีการเปิดเผย
พี่เจก็มีหนังสือเล่มเนี้ย
หรอ
พี่เจให้หนูมานะ
ใช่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  คุณคิดว่าผมอ่านไหมล่ะ
แต่ว่าเคสที่ที่ลพบุรีที่ที่ไปบ้านหนึ่งอ่ะที่เลี้ยงแพะ
อ่ะ อ่า อ่า
แล้วพออยู่ดีเราได้กลิ่นโชยเหม็นยิ่งกว่าขี้แพะ
อ่า
นั่นอ่ะเปรตมันนั่งดูดอยู่นะ
ดูดอะไรฮะ
ดูดอะไร
ดูดขี้แพะ
ก็ดูดดูดขี้ดูดเยี่ยวดูดอะไรน้ำมักน้ำเน่าตรงนั้น
นี่เป็นที่เป็นที่มาของคำว่าได้ทีขี้แพะไหล
ขี่แพะไล่ครับ
แพ้ไล่ คุณ อย่าตัดทิ้งนะ เอาไว้เป็นมุกที่เขาเล่น
เล่นเอง
พยายามเล่นมานานมากแล้วอ่ะทั้งหมดทั้งมวลฮะก็เป็นความรู้ส่วนหนึ่งและการที่
ใช่ครับ
บอกเลยว่าให้คุณเกรงกลัวต่อการทำบาปแล้วก็ทำไมเขาถึงสอนว่าให้สวดมนต์
ใช่ อืม
ให้ให้เขาเรียกอะไรอ่ะนั่งสมาธิ
ถูกต้องครับ
อืม
เพื่อเวลาคุณเสียชีวิตก่อนคุณจะเสียชีวิตเนี่ย
ถูกต้อง
คุณจะได้มีสติและนึกถึงสิ่งดีๆเข้าไว้
จิตมันถูกฝึกแล้ว
ใช่
อย่าไปยึดติด
อย่างที่ว่านะครับคือถ้าเราไม่ฝึกจิตไม่มีสมาธิที่ดี
อืม อืม
ก่อนตายพวกนี้เป็นเปรต
อืม
แต่ก็ต้องระวังบางทีเราไปเปิดเพลงเพราะๆ
อืม อืมฮึ
ฟังเสียงนกร้องจิ๊บจับจิ๊บจับ
ไปเป็นนกเลย
ไปเป็นเดรัจฉาน
อันนี้เป็นเดรัจฉาน
เออ
อันนี้ก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกจิตให้ดีครับสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติให้ดี
โอ้ย รอฟังเสียงนกร้องก็ไม่ได้
ไม่ได้
น้ำไหลล่ะ
เหมือนกันไปเป็นกบเป็นปลา
เกิดเป็นลูก อุ้ยเหรอ
อันนี้เรื่องจริงครับ
เอาคือเสียชีวิตอย่างสงบก็ไม่ได้ไอ้ที่เขาบอกว่าเอาพ่อแม่ไปไว้ในที่สงบสงบจะได้แบบว่าจิต
เออ เออ
คืออย่าไปเปิดอะไรที่ชักนำจิตใจเขาให้เป็นอย่างนั้น
บทสวดมนต์ดีที่สุด
ให้ดู
เดี๋ยวถ้าไงถ้าสมมติว่าฟิล์มมีเรื่องที่
ได้ครับ
หลายๆคนเนี่ยสามารถ ส่งมาได้เลยใน inbox แล้ว
ได้เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวฟิล์มจะคัดเรื่องมาให้นะ
ได้เลยครับ
อ่ะโอเคยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเห็นฝากเลยครับคุณผมเห็นคุณกินยังไม่หมดไง อ่ะคุณฝากก่อน
อ่าเอาก็จะฝากเรื่องการฝึกจิตแล้วกันเนาะ
ขอให้มันมีประโยชน์นะ
ได้เลย
ฝากเนี่ย
เพราะแม่เคยสอนมาตั้งแต่เล็กๆแล้วว่าจิตตังดันตังสุขาวหาค่ะจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้
อืม แปลว่า อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรามีการฝึกจิตเนี่ยความสุขก็จะมาอยู่กับเราแน่นอนค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะฮะยังไงก็ถ้าคุณตั้งจิตให้ดีแล้ว
ถูกต้องครับ
คุณก็อย่าลืมนึกถึง Hello Solar ด้วยละกันนะฮะตั้งเลยว่าคุณจะติดกับ Hello Solar
ใช่
Hello Solar
สามกิโล
สะกดจิต
Hello Solar
วัตต์ห้ากิโล
ตัวเองไว้ สะกด
Hello Solar
วัตต์
จิตตัวเองไว้
Hello Solar อ่าฮะใครอยากติดโซลาร์เซลล์นะฮะนึกถึง Hello Solar ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ
ะ